ลงใต้กันไปในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับได้มีเหตุคนร้ายนะครับในการวางลอบวางระเบิดนะครับทำให้เจ้าหน้าที่และก็ประชาชนได้รับบาดเจ็บซึ่งทางด้านล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการคุมเข้มนะครับสนธิกำลังในการควบคุมนะครับเข้มข้นเชิงสัญลักษณ์เนื่องจากว่าเป็นวันครบรอบวันชาติของประเทศมาเลเซีย
ค่ะ
และก็วันสถาปนากลุ่มเบอร์ตารูนะครับหลังจากที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยังคงเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างต่อเนื่องครับ ทางด้านของพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสรรค์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาครับได้เน้นย้ำให้กำลังพลทุกฝ่ายในการเพิ่มความเข้มงวดเพิ่มความถี่และก็ความละเอียดในการตรวจสอบตรวจค้นบุคคลรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมไปถึงเป้าหมายสิ่งของผู้ต้องสงสัยนะครับในการพกในกระเป๋าและก็ยานพาหนะในการออกตรวจตราในเขตเทศบาลนครยะลาซึ่งก็เป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะจุดตรวจหลักครับก็ประกอบไปด้วยจุดตรวจท่าสาบนะครับจุดตรวจมาลายูบางกอกครับจุดตรวจขุนไวและก็จุดตรวจเมืองทองครับเพื่อที่จะให้เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบรถจักรยานยนต์และก็รถยนต์รวมไปถึงบุคคลต้องสงสัยที่ผ่านจุดตรวจเข้ามายังในเขตเมืองนะครับอย่างละเอียดประกอบกับในช่วงนี้ครับใกล้เข้าสู่ช่วงของเป็นวันครบรอบวันชาติของประเทศมาเลเซียก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมวันนี้นะครับอีกทั้งยังเป็นวันสถาปนากลุ่มเบอร์ตาซูนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของก่อกลุ่มก่อความไม่สงบนะครับอีกทั้งยังเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์และก็การแสดงศักยภาพของกลุ่มด้วยครับ
ซึ่งกลุ่มที่ว่าไปนะคะก็จะเป็นการ ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็อย่างที่คุณสิทธิชัยบอกไปนะคะเขาเป็นวันครบรอบวันชาติของประเทศมาเลเซีย
ครับ
แล้วก็เป็นเป็นวันสถาปนาของกลุ่มเบอร์ซาตูค่ะ ที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีในครั้งนี้นะคะ ที่เขามีการเฝ้าระวังกัน